ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าฮับตามมี
ครับ ครับ
ชื่อแปลกมากนะฮับตามมีเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาจะมาบอกเองว่าทำไมมันชื่อนี้เมนูที่จะมาสอนชื่อว่าฉางเฝิ่น
ครับ ฉางเฟินครับ
ฉางเฝิ่นนี่ก็แปลกอีกนะฮะก็ไม่ทราบอะไรเป็นยังไงนะแต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดให้เข้าใจได้ง่ายนึงก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถา เขาไปซัวเถาจริงๆเขาได้วิชามาจากซัวเถาจริงๆ เขาก็เลยเอามาสอนเราในวันนี้ตรงนี้แต่เขามีร้านของเขาคือฮับตามมีนี่แหละ
ครับ ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนนทชาเลิศฤทธิ์
บัญชา
บัญชาจากร้านฮับตามมีครับ
พี่ปิงครับพี่ปิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาต๋อยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณโกะ
ร้านของคุณเนี่ยคือฮับตามมีทำไมมันชื่อนี้ครับ
ใช่ครับ เราเป็น ตามมีไม่ใช่ตามสั่งคือสั่งได้ถ้ามีคืออร่อย
อ๋อ
โอ้
อ๋อฮับตามมี
ใช่ครับเรามีอาหารหลากหลาย
ตามมีตามเกิด
เป็นสไตล์ประมาณแต้จิ๋วไม่ถึงขนาดตามมีตามเกิดครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ถ้าวันนี้มี
สั่งได้ถ้ามีคืออร่อย
อ๋
บางวันก็ไม่มี
อ
นั่นหมายถึงว่าถ้ามีวัตถุดิบที่ดีมีวัตถุดิบที่ดีมีทุกอย่างที่ดีที่เตรียมไว้แล้วสั่งได้ก็เลยเป็นฮับตามมี
อย่าง ครับผม
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่ถนนหน้าเมนวัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
อ๋ออยู่จันทบุรีเลยฮับตามมีร้านขายอะไรเป็นหลักครับอาหาร
จันทบุรี ครับ
ร้านขายฉางเฟิน ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วก็มีติ่มซำ
ร้านขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้วย
แล้วก็มีติ่มซำฝั่งนู้น
แล้วก็มีติ่มซำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ยคุณศิลปินมากเลยนะฮะคุณนนทชา ครับ
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ถึงศุกร์นี้ทำ
ทำอะไรครับ
วันธรรมดาพุธพฤหัสศุกร์มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ๋อ
อ๋อ
ฮับตามมีนี่ถ้าพุธพฤหัสศุกร์ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ครับ
วันจันทร์
จันทร์อังคารน่ะ
จันทร์อังคารหยุดครับ
จันทร์อังคารหยุด2 วัน
โอ้ทำไมไม่หยุดสัก5 วันล่ะครับขาย2 วันก็พอหนู
ก็
เขาตอนแรกเขาขาย2 วันไงนี่
ฉางเฟินขาย2 วันครับ
เห็นไหม
ฉางเฟินขายหยุด 5 วัน
อุ้ยดีมากเดี๋ยวก่อนนะถามนิดเลยไอ้ฉางเฟินนี่ได้วิชามาจากไหน
ซัวเถาครับ
ได้จากซัวเถาไปซัวเถามา
ไปเรียนยาจีน
อ๋อตอนเด็ก
ไปเรียนยาจีนครับ
ว่ะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ตอนที่ไป
16 17
อ๋อใครส่งไป
16 17เตี่ยส่งไปครับ
เตี่ยคงบอกว่าไม่ไหวแล้วหรือไปเหอะ
ก็ให้เตียอยากให้ได้ความรู้ก็ไปศึกษาเรื่องยาจีน
อาปิงอาปิงชื่อเล่นชื่อปิงฮะ
ปิงครับ
อา
ใช่ครับ
พี่ปิง
ปิงอาปิงหรือไปเหอะไปผลปรากฏว่าตอนเช้าๆนั่นเวลาที่ไปอยู่ที่นั่นนะไปอยู่ที่ซัวเถานี่อาหารเช้าเลยนะ
ใช่ครับ
นี่คืออาหารเช้านะของซัวเถาจริงๆฮะแล้วไปกินก็ชอบใจเฮ้ยมันอร่อยดีก็มีความรู้สึกก็กินแล้วก็ฝังใจมาตลอดกลับมาเมืองไทย
เหรอ
ก็เลยมาหัดท
ใช่ครับ
แล้วมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมท่านเห็นแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดตรงนี้ไหม นานๆทีนะที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับแป้งมาเป็นอย่างนี้แล้วใช้แป้ง4ชนิดทำ
ฮะ
4ชนิดนะครับถึงจะออกมาเป็นแป้งนี้ของเขาดูด้วยกันฮะแล้วท่านจะเห็นว่าวิธีคิดของคนจีนวิธีที่เขาคิดขึ้นมาซัวเถาคิดนั่นเป็นยังไงมันแตกต่างมาก
โห
ใช่ครับ
งั้นแตกต่างจากวิธีคิดของเราแต่ว่ามันอร่อยขนาดไหนยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะตอนนี้เราไปดูกันนะครับฉางเฟินจากฮับตามมีครับ นี่นะฮะอยู่จันทบุรีเลยนะครับนี่นะฮะนี่บ้านเราใช่ไหมครับ
ที่ร้านครับ
ที่ร้านของเราเลยนี่เครื่องทั้งหมดนะฮะเริ่มต้นจริงๆคือ แป้งมันสำปะหลังเท่าไหร่ครับ
2 ช้อนโต๊ะครับ
2ช้อนโต๊ะแป้งเท้ายายม่อมเท่าไหร่ครับ
2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะครับแป้งข้าวเจ้าครับ
2 ตะบวย
2ตะบวยอันนี้พระเอกเลยแล้วก็แป้งข้าวเหนียว
อีก2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะ ทั้งหมดนำมารวมกันน้ำเปล่าใส่ไปเท่าไหร่ครับ
500 ml
500 ml กวนให้เข้ากันทั้งหมดนี่ครับ
ครับ
แป้งทั้ง4ชนิดเสร็จแล้วเอาน้ำมันกระเทียมเจียวมา
ทาเกะ
ทาเกะอันนี้เขาเรียกเกะนะท่านผู้ชมดูไปก่อนดูไปก่อนเขาเรียกเกะนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา
ใช่ครับเรียกเกะ เรียกเกะครับ
แป้งทั้งหมดที่ผสมกันแล้วมาราดให้มันอย่างเงี้ย แล้วเอาไปนึ่งท่านผู้ชมใช่ไหมครับนึ่งเนี่ยเกะใส่เข้าไปเนี่ยนึ่งอยู่ประมาณ
ครับ ใช่ครับ 3 นาที
3นาทีคราวนี้มาทำเครื่องนอกละ
ตอกไข่2
นี่
ฟอง
2ฟองครับ
ตามด้วยหมูสับ ตามด้วย
หมูสับเท่าไหร่ครับ
หมูสับ2 ช้อนโต๊ะครับ
2 ช้อนโต๊ะครับ
ครับเห็ดหอมก็2 ช้อนโต๊ะ
เห็ดหอมที่เราทำไว้แล้วนะครับอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ
ตีให้เข้ากัน
ครับผม
ตีให้เข้ากันพอ3นาที5นาทีผ่านไปเนี่ยท่านผู้ชมแป้งมันสุกใช่ไหม
ใช่ครับสุกแล้ว
เอาทั้งหมดนี่แหละใส่ลงไป ละเลงบนหน้าแป้ง นี่ฮะทำอย่างนี้จริงๆนะเขาก็ทำกันอย่างนี้แล้วก็ไปนึ่งต่ออีก
ใช่ครับนึ่งต่อ
กี่นาทีครับ
3 นาทีครับ
อีก3นาที
สุกแล้วครับ
มันสุกครับพอสุกท่านผู้ชมดูนะฮะเก๊ะหนึ่งเก๊ะเนี่ยมันทำได้2อันครับ ตัดกลางเลยแล้วก็ห่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับม้วนเลย
นี่ครับม้วนอย่างนี้ครับนี่ครับเสร็จ1อันแล้วนะฮะแล้วก็ตัดเพื่อจะได้พอดีคำ
ครับ
จะได้ทานได้นี่เตรียมจัดเสิร์ฟแล้วนะฮะจัดเสิร์ฟได้แล้วนะฮะนี่ฮะจริงๆคราวนี้ทำ น้ำจิ้มน้ำเปล่า
ครับผม
เกลือ
ใช่ครับอันนี้
ใช่ไหมฮะ
น้ำราด
อันนี้เป็นน้ำราดซีอิ๊วน้ำราดนะฮะ
ซีอิ๊วน้ำราดครับ ครับ
ผมเรียกผิดนะครับแล้วอบเชย
โป๊ยกัก
โป๊ยกั๊กใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ต้มให้เดือดไหมครับ
ต้มต้มจนเดือดครับพอเดือดปุ๊บเราช้อนออกเลย
ช้อนออก อันนี้เขาเรียกว่าซ่อนกลิ่นใช่ไหมฮะ
พอเดือดปุ๊บช้อนออก ใช่ครับเป็นเทคนิคการซ่อนกลิ่น
ซ่อนกลิ่นไว้ในน้ำนั้นแล้วเอาซีอิ๊วอะไรครับ
ในน้ำซีอิ๊วเอาซีอิ๊วดำใส่
ครับซีอิ๊วเห็ดหอม
เอา ซีอิ๊วเห็ดหอม
แล้วก็
เอาซอสถั่วเหลืองใส่
ซอสถั่วเหลืองนี่คือน้ำราดนะฮะแล้วยังมีอีกซอสฝาแดงอีก
ซอสฝาแดงคือเป็นซอสถั่วเหลืองที่มีความเปรี้ยวอมเปรี้ยวหน่อยนึง
นะครับ ครับ นะ
ครับผม
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันใน
ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ
ตั้งไฟแป๊บเดียวครับพอเดือดเราจะได้เลย
ครับ คราวนี้เอาปุ๋ยกั๊ก
โป๊ยกักใส่ใน
น้ำมัน
น้ำมันครับ
ทอดนะท่านผู้ชมเนี่ยเหมือนอย่างนั้นแล้วเอาขึ้น
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะเราจะได้น้ำมันปุ๋ยกั๊กไว้แล้วนะฮะเอากุ้งเคยขาวทอดในน้ำมันปุ๋ยกั๊กนั่นแหละถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะฮะเสร็จเรียบร้อยพอทอดได้พอสุกพอมันลอยอ่ะเอามาไว้นี่เสร็จแล้วเอาอะไรทอดต่อ
เอางาครับเอางาใส่
งาขาวทอดต่อ งาขาวเอาไปทอดต่ออีกครับ มันสุกเรียบร้อยเอาขึ้นมาเอาพริกป่น
ครับผม ครับ
ใส่ผสมรวมกันเอาหอมเจียวใส่ลงไปอีก
ครับ ก็กระเทียม
กระเทียมเจียวอีกท่านผู้ชมไม่ได้ง่ายเลยนะฮะเสร็จแล้วเอาน้ำมันร้อนๆนั่นนะฮะ ราดลงไป
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชม
อ๋อน้ำมันนี่มีงา
มันกลายเป็นน้ำจิ้มฮะใช่ไหม
เป็นใช่ครับคนไทยเรียกน้ำจิ้ม
แต่จริงๆแล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
คนไทยเรียก มันเป็นเจี้ยงอิ๋วคน
เจี้ยงอิ๋วนะนี่เมื่อกี้เอาน้ำราดนะเมื่อกี้ที่เราทำแล้วนะมาราดเราตอนเราจะเสิร์ฟ
จีนเรียกเจี้ยงอิ๋วครับ ใช่ครับ ก็คือฉางเฝิ่นกินกับเจี้ยงอิ๋ว
ใช่ แล้วก็เอากระเทียมเจียว โรยลงไปอีกตามด้วยพริกไทยท่านผู้ชมกว่าจะขายอันนึงอ่ะแล้วก็มีเจี้ยงอิ๋วอยู่ข้างๆนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับฉางเฝิ่นครับ
พริกไทย
ท่านผู้ชมก็ไอ้สูตรแป้งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ท่านลองไปทำดูท่านจะได้แป้งแบบนี้ฮะมันนุ่มจริงๆท่านผู้ชมฮะแป้งตั้ง4ชนิดแล้วเขาบอกชัดเจนแล้วนะอะไรเป็นอะไรบ้างผมคงไม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าแป้งหลักเลยคือตัวแป้งข้าวเจ้ามันจะเบส
ใช่ครับ
มันจึงเยอะกว่าข้าวเพื่อน
ใช่ครับแป้งข้าวเจ้าเป็นเบส
มันจะช่วยให้อยู่ตัวถูกไหมฮะ
ครับ
แป้งมันมันจะทำให้เกิดการเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
ส่วนแป้งเท้า
เหนียวนุ่มก็
ยายม่อมมันจะ
เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เหนียวหนึบหนึบนุ่มลึกเรียกว่างั้นได้ไหมได้นะแล้วแป้งข้าวเหนียวมันจะ
ใช่ครับ เป็นตัวประสาน
เป็นตัวผสานทำให้แป้งมันอยู่ด้วยกันได้ให้มันเนียนได้นะฮะ
ให้ ทุกตัวเข้ากัน ครับ ครับเนียน
ท่านผู้ชมครับน้ำพริกเรียกว่าน้ำพริกอะไรเขาเรียกซัวเถาดีกว่านะฮะมันจะหอมงาหอมโป๋ยกั๊กแล้วมันก็ยังมีอย่างเห็ดเขาเรียกเห็ดหอม
ใช่ครับมีความกรุบกรุบกรอบกรอบ
กรุบกรุบกรอบกรอบนะฮะวิธีการกินผมการันตีได้ว่ามันไม่เหมือนกับอะไรมันเป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวมากๆนะมีกระเทียมเจียวมีหอมเจียวมีเยอะแยะเต็มไปหมดแต่หนึ่งจานนี้ที่ว่าเนี่ยเวลาที่เขาขายที่ร้านเสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟนี้เท่าไหร่ครับ
50 บาทเองครับ
ท่านผู้ชมทำแทบตายนะครับ 50 บาทครับท่านผู้ชมเขาถึงทำแค่เสาร์อาทิตย์ไงฮะคุณอ้อครับ
นุ่มเป็นไข่ตุ๋นเลยอะ เส้นมันนุ่มเป็นไข่ตุ๋นเลยแล้วก็เส้นแบบเนี้ยก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบเนี้ยคุณไม่เคยกินที่ไหนจริงๆไม่มีทางรู้เลยว่าแป้งมันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันมีความนุ่มไส้ที่เป็นหมูสับเป็นเห็ดหอมเนี่ยเข้ามาสร้างรสชาติหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยตัวถ้วยน้ำพริกเล็กๆอะฝอยเฝ้าอะไรเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรนะพี่
ไม่มีทาง
น้ำพริกเจี้ยงอิ๋ว
เจี้ยงอิ๋วเนี่ย
เจี้ยงอิ๋วซัวเถา
มันจะสร้างรสชาติอีกแบบหนึ่ง
ไม่ได้เกี่ยวกับเฝยเฝ้าอะไรเลยครับ
ผมแค่อยากจะบอกว่า อาหารที่เป็นลักษณะแบบนี้โอกาสที่เราได้กินน้อยมากเพราะ
ไม่มีทาง
มีรสมืออยู่คนไม่กี่คนเองที่สามารถทำได้
ไม่มีทางเลยเฮ้ยต้องใส่นี่เชื่อผม
แล้วคุณไม่มีทาง
โอ้โหต้องใส่
ได้กิน
เลยต้อง
อันดับแรกเลย
แบบนี้เลย
ใส่เลย
น้ำหนักพอดีการซ่อนกลิ่นพวกตัวนี้ครับ อบเชยป่อยกักอะไรของเขาเนี่ยคือมันมาอ่อนๆเล็กๆเองนะแต่ว่าถ้าจับรายละเอียดเล็กๆมันอร่อยเหลือเกินครับเหมือนคุณกินไข่ตุ๋นแล้วมีหมูสับมีเห็ดหอมแล้วโรยพริกไทยแล้วก็เผ็ด
คุณโกครับ
อย่างที่บอกว่า แป้ง คุณไม่เคยกินแป้งแบบนี้
ใช่
ที่ไหน รับประกัน
รสชาติอย่างนี้ก็ไม่เคยครับ
ที่สำคัญคือ ใส่น้ำจิ้มตอนแรกหนูคิดว่าไม่อยากใส่เพราะมันมีมันเยอะอันเนี้ย แต่คุณผู้ชมพอใส่ลงไป มันกรุบกรับกรุบแป้งนุ่มๆคุณคิดดูว่าแป้งนุ่มๆแล้วมันกินคู่กับอะไรที่มันกรุบกรับกรุบกรับในปากแล้วมันให้รสชาติเผ็ดฉุนๆขึ้นมาหอมมาก บอกเลยว่า
รสชาติไม่เหมือนใคร
หนู ไม่ค่อยกินกับอาหารจีนนะคุณผู้ชม
เออใช่
ร้านฮับตามีเมนูฉาง
เฟิ่น
เฟิ่น ก๋วยเตี๋ยวหลอดตัวเต่าเมนูนี้รับไปเลยครับจันทบุรีครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10
โห
คะแนนเต็ม
เป็นจอมยุทธแบบ
ผมบอกตรงนะปิง บ้าไปแล้วอ่ะ ปิงเป็นคนบ้าจริงๆ ท่านผู้ชมรสอย่างนี้จะไม่มีทางได้กินที่ไหนเลยจริงๆนี่ภรรยาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ทีมฮะทีม
อ๋อไม่ใช่เหรอทีมเป็นทีมงาน
ทีมงานครับ ใช่ครับ
อยู่ด้วยกัน
ครับ
ถามจริงๆหนู ตอบพยักหน้าหรือไม่พยักหน้าอันนี้บ้าไหมเนี่ย
นิดนึงค่ะนิด
บ้า ท่านผู้ชมครับและที่ร้านเขาแต่ละอย่างที่เขาทำนะฮะ มันสมอยู่จันทบุรีจริงๆอันนี้เนี่ยอันนี้คือฉางเฟินและทั้งหลายที่ทำไอ้นี่เต้าหู้อะไรอะไรเนี่ย
ฉางเฟิ่น
เต้าหู้ซัวเถาครับ
เต้าหู้สัวเถา
อร่อยมาก
แล้วก็ไอ้พริกนั่นพริกอะไรอ่ะ
พริกไส้หมูอ่ะ
พริกยัดไส้หมูย่างครับ
ของแบบไหนอ่ะ
ก็เป็นสไตล์แบบซัวเถาอีก
โอ้โหท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดอยู่จันทบุรีบ้างว่างอ่ะนะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่ขาย มาลองหน่อยดิอยากรู้อร่อยไหมกินให้หน่อยอยากรู้อร่อยไหมท่านลองดูฮะท่านไม่ผิดหวังนะฮะท่านยังไม่ผิดหวังคือมันแตกต่างจริงถามผมว่าแตกต่างไหมผมบอกได้เลยว่าแตกต่างมันเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนนทชา
ครับ
นี่ดีนะฉันไปจันทบุรีมา
เรียนเชิญครับมีโอกาสเชิญที่ร้านครับ
ถ้าฉันไม่ได้ไปจันทบุรีผมยกทัพไปจันทบุรีไงแล้วผมก็จะต้องเอาทีมผมตะเวนพรึบว่าจันทบุรีมีอะไรดีมากเนี่ยแกสโตรโนมีจันทบุรีไง ผมก็เลยว่าไปเจอเขาก็เลยเอามาฝากกันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณร้านหับตามมี
ครับตามมี
ขอบคุณคุณนนทชาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ